อยากจะมีคนมาเป็นในไทม์ไลน์ออนมาไรจะกดไลค์กดแชร์ แต่ดีดันแต่ดีดดีดันช่วยรับ add คนเหงาจะได้ไหม แต่ดีดันแต่ดีดดีดันถึงจะ add คำขอเป็นเพื่อนไป อยากจะมีคนมาเป็นในไทม์ไลน์ออนเมื่อไรจะกดไลค์กดแชร์ ให้มันแต่ดีดัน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  อยากพอจังเลยครู กระแสฮิตอินเทรนด์แห่งยุค อินเฟซบุ๊กกันในทุกครัวเรือน add ไปปั๊บก็ถูกรับเป็นเพื่อน
ไป
แล้วก็เลื่อนจากเพื่อนเป็นแฟน
เราไม่ชอบ
ฉันก็เลยมาจองหน้าเฟซเห็นอัปเดตอะไรคนควงแขนอ่านยามไหนก็เทใจคะแนน
ไป
ขอเป็นแฟนถ้าเจ้าคนถูกใจ
ไม่ชอบ
รับฉันไว้เป็นเพื่อน แล้วที่เลื่อนเป็นแฟนก็ได้
หยุดนะเว้ย
แต่ดีดัดแต่ดีดัดดีดัด
ไม่นะ
ช่วยรับ add คนเหงาจะได้ไหม
ไม่ชอบ
แต่ดีดัดแต่ดีดัดดีดัด
ไม่เอา
ถึงจะ add คำขอเป็นเพื่อนไป
ไม่
อยากจะมีคนมาเป็นในทางไลน์
หยุดนะเว้ย
ออนมาไรจะกดไลค์กดแชร์ แต่ดีดัดแต่ดีดัดดีดัดช่วยรับ add คนเหงาจะได้ไหม แต่ดีดัดแต่ดีดัดดีดัด
อย่าให้มึงหยุดร้องแน่
ถึงจะ add ทำโอ๊ย
หยุด
เจ็บไหม ไหวไหมชู
หยุด ถ้ามึงร้องกูตบ
จ้าก็ไม่ เจ็บ
ทหารกูไปไหนเนี่ย
คุณพระ
พระองค์ระวังนะพะยะค่ะ กระสือลอยหัวแล้ว
กระเทยตัวนี้มันน่ากลัวกว่าโจรภาคใต้อีกนะเนี่ย
ตัวเองจ้าก็ไม่ เจ็บจ้าก็ไม่ ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษที่เกือบจะตีตาจอ
เลอะเทอะ
ผู้ความรู้ว่าคุณสอดจริงๆอันหนูไม่รู้
ไร้สาระ
ว่ามีแฟนเป็นมาดแม่สุดเชียร์เสียจริงอันหนูไม่รู้
อย่า ไม่นะ
จริงๆว่าจะมียอดทิ้งคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที
เราไม่ชอบ
ที่ไปสีคนมีคู่ควง
ใครดีใครอยู่อ่ะ
ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง
กูไม่ชอบ
ถ้าไม่ชูเห็นก็แย่แน่เรา อันหนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเจ็บหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
จริงเหรอ
อั หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียว ไม่ชอบผู้หญิงจริงเหรอ
ไม่ชอบ
สาบาน
สาบานได้
จริงเหรอน้ำใจ
จริง
น่ารักเหรอ ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปตีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตาจอง เขาบอกเราว่าเขาโสดจริงๆอ่ะ
ไปนะ
อันหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเป็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบเพียงหนูไม่รู้ จริงๆว่าจะมียอดหญิงคอยหัว
กูให้มึงหยุด
เจ็บไหมชู
เจ็บไหม
เจ็บแล้วนะ ดีแล้วแหละน้องเจ็บ
คชสิงห์ เกลียดผู้หญิงและเสียเพลง
มาทำแจกแจงเป็นแปล
ตบเอาตบเอา
มาสารแหน่ลอยหน้า
พูดมาได้ไม่ให้ลอยหน้าได้ไงล่ะก็หน้าเขาสวยเขาก็ต้องลอยสิ
ใครเขาบอก มาทำแจกแจง เป็นแปล มาสารแหน่ ลอยหน้า
ด่ามาเลยพระองค์
ปากดี
มาใช้เร่ มารยา มาทำทีท่าดีดดิ้น
สุดยอด
ชลอยมึงคงอยาก มีผัว เดี๋ยวกู จะหาผัวให้
ไม่จำเป็น
ทหารของเรา มากมายเฮ้ยที่มีร่างกายคล้ายหิน
ทุเรศน่าเกลียด ทหาร ดูสิ ดูจากสภาพทหาร
ทำไม
แล้วดูเจ้าสิ
แหมมึงดีจังเลย
พูดอะไร
เหมาะสมกับกูแล้วผี
ทุเรศไม่เอา
เน่าก็ลงโห
บางรูปงาม ไม่งาม บางมีน้ำมีนวล บางสูงบางต่ำลำอ้วน จะเอาไม่เล่าโฉมฉิน
สุดยอด
ไม่เล่นกับกูเลย
อาจารย์เนาให้10 คะแนนเต็มเลยพวก ด่ามันอีกอย่าไปยอมมัน
ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
หากเป็นหางเครื่องคงเปลืองแป้ง
หมายความว่าไง
ดูผิวมึงแห้งตกกระ
ตายแล้วโอ้ย
มันน่า จับโยนลงถังขยะ
โอ้ย ดวงเก้าลงถังขยะ
ที่มีมานะดีดดิ้น
พี่ฝนไปไหนเนี่ยพี่ฝนกับพี่ฟ้าไปไหนเนี่ย หนูน้องเจ้าภาพนะ
ใครนะ
น้องเจ้าภาพ
โอ้
ใครก็ลองใหม่จังเลย
โทอีนักร้องท้องมึงแฟบ
แววแวว
ใช่สิ
มาถ่ายแบบ
เดี๋ยว
ว่าไง
ใช่สิ ก็ท้องแฟบสิเพราะหุ่นดีก็ต้องท้องแฟบใครจะท้องป่องเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ตรงไหนไม่มี
เก็บสุดฤทธิ์
โถอีนักร้องท้องแฝบ
ปากดี
มาถ่ายแบบภาพนูด ดูเนื้อตัว หัวหู ของมึงทั้งปูดทั้งปิ้น มาทำผิวไหว สายจังหวะ โถอีจำปะ โบยบิน
โอ้โห สุดยอดพวก
นี่หรือ พระเอกนำชัย
เฮ้ย ทำไมวะ
ฮะ
พระเอกอะไร
แล้วหนูจะไปซื้อน้ำหนูไม่รู้ว่าเขาจะให้ตอนเกี้ยวตอนไหนวะ
ปากกลา ช่างล้า
ให้ใครนะให้กร
สมัย ไม่รู้ภาษา เหมือนคนป่า ยกหิน
หยุดนะมึง
พาเกี้ยวอุ้ย
การร้องแรง
พี่ถ่ายคลิป
เต้นรำท่านควรจ
ใช่ไหมหรือว่าตอนนี้หรอ
ยัง
งั้นก็ฝากไป
ำฟังใจ
ที่ เดี๋ยวหนูมาหนูไปซื้อน้ำก่อน
ไม่ว่าเทศหรือไทย ทั้งนอกทั้งในกลมศิลป์
กูไม่ชอบ
เขาฟังเพลงกันทั่ว กรุง
ของใครของใคร ของพระองค์หมดตั้งแต่ฉากแรกเลยเนี่ย
เอาหมดแล้วเหรอ
ของพระองค์วายไปแล้ว
ทำไมเพิ่งมาเนี่ยแล้วเพิ่งมาเขาจะทำร้ายหนูแล้วทำไมเพิ่งมาแล้วทำไมเพิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวรอให้เราเข้ากรุงเทพก่อน แม่พวกเราอยู่กรุงเทพพระองค์
เอื้อนขึ้นไป มาหาพี่ต้นหน่อย
ติดแน่นๆนะ เดี๋ยวน้องชายขโมย ขอบคุณค่ะ มา
หนูก็ทีมดวงเก้านะคะ
ติดตัวเองก็ได้
ครับขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้ อีเนี่ยยิ่งดึกยิ่งน่ากลัววะลิเกตอนเนี้ย ฮะ
สักพักก็จะถอดหัวแล้วอีเนี่ย
และเล่นใกล้เมนด้วยมึง
ว่าไง
ถึงไหนแล้ว พี่หมี
ฮะ
ถึงไหนแล้ว
อ๋อจะถึงบางบานแล้ว
เกือบแล้ว
ทั้งนอกทั้งในกรมศิลป์ เขาฟังเพลงกันทั่ว กรุง ทั้ง ลูกทุ่งสตริง
ไร้สาระ
ทั้งเพลงอีสาน รำซิ่ง
กูไม่ฟังเฉยเฉย
ไอ้วัวกระทิง ลงถิ่น ไม่รู้จักเพลงอังกฤษเพลงดิสโก้ เงี้ย เนี่ย
โอ้โหมันเยาะเย้ยพระองค์
คนอะไรไม่รู้เต้นเฉยเฉย
เต้นแบบไหนจะไม่โชยอ่ะ
น้ำชัยมันโง่ดำดิน
โอ้โห มันด่าพระองค์ยังไม่พอมันยังหนุ่ยพระองค์อีก เร็วมาก
ไปเลย
ด่ามันอีก
หยุดเถิดนะนวลน้องอีพวกนักร้องท้องลาย
ตายแล้ว
ไม่หลายจะปล่อยโชว์
พองานที่แล้ว
เป็นไง เป็นไง
ตบเราตัวนี้
โนมาข้างหลังหน่อยโน
พองานนี้ตบเราตัวนี้
อยากยืนอื้อเองช่วยไม่ได้
มึงจะมากไปแล้วนะมึง
ทำไม
โอ้โห
ที่ว่าคนอื่นเขาว่าได้เจ็บนิดเจ็บหน่อยทำมาบ่น มีอะไรว่ามา
ก็หยุดเถิดนะนวลน้อง อีพวกนักร้องท้องลาย
ตายแล้ว
มาแหกปากรากใหม่ ให้สังคมไทย มองหมิ่น ชลอยคงจะ สันทัด
ร้องอะไรเกรงใจพี่ลูกหมูเขามั่ง
อะไรนะ
พี่ลูกหมูให้เกียรติมา
ไอ้พวกศาสตร์ดนตรี
มากับใครก็ไม่รู้
มึงอยู่ค่ายไหน กันเรานี่
ใครตะเบิ้มมิวสิก
ถามหน่อยไม่คิดตาสิน ประเดี๋ยวก็จีนลากไป
ว้าย
ประเดี๋ยวก็ไทยลากมา
ว้ายทุเรศ
ชรอยคงรับเงินตา
อะไรเนี่ย
จนหูตา มึงปิ้น
เฮ้ยมากไปแล้วนะ
ถ้าเปรียบเป็น ปากอ่าว ก็คงไปขาวสะอาด ถ้าเปรียบเป็น ชายหาดไรธรรมชาติยุคหิน โถเขาเรียกอีดิน ถิ่นกระด้าง
หยุดนะ
ที่เอาไว้สร้าง คอนโด
ตายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย เปิดเป็นผับดิสโก้
ทุเรศ
ฝรั่งนี่ก็ดีดดิ้น ถ้าเปรียบเป็น แอร์พอร์ต
ทำไม
เอาไว้ที่จอดเครื่องบินโอ้โห
ลีลาดีเอาไปอีก 10 คะแนนพวก
ปากเจ็บนะ ปากเสีย
อย่าไปยอมมัน